โอ้โห โอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอด ครับผมสวัสดีตอนเย็นนะครับผมก็ตอนนี้ก็เดินมาถึง อ่า
บอกว่าอย่าใส่เกลือ
รังผึ้งโพรงนะครับ อยู่กับจอมปลวกนะครับผมนี่ครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นนะครับว่า จะรังเล็กหรือรังใหญ่นะครับ นี่ครับ ฟังเสียงครับ ดูครับจอมปลวกจอมปลวกใหญ่นะครับ เดี๋ยวรังนี้ผมจะเป็นมือกล้องนะครับ ผ่านประสิทธิ์ลงมือขุดแล้วนะครับ เอาซีกเอาซีก อยู่โคนเลยเนาะ เอาสนิมสัก
ค่อยๆ
ใจเย็นๆใจเย็นๆ จับลงมานี่ มันดีเห็นละ โอ้โห
โอ้กูที่สิเมา อืม เมาขวด อันนี้ทั้งฝุ่นหัน
หืม
อืม
หัวเดียวคุณ
นี่เอาปากนี่ออกนี่ เออ เฮ้ย
พูดพูดเรียนหา
อัน แถวแรกอยู่นี่
แม่นบ่
แม่น นี่งัดตั้งหนานี่บอกนะ
นี่
เออ ระวังระวัง
แถวเรียกเนาะม่วนนี่
โอ้ยขี้ม่วน เกสรนะครับ ที่เห็นเหลืองๆเป็นเกสรนะครับผม ดูครับ โอ้โห
จั่งใด
มีสันแรกอยู่ทั้งนี้
มันมีจักสั่น
ได้อยู่บ่
บ่น้อยๆหนึ่ง มันแค่นี้ เฮ้ยมีไฟเลย
มันมีหนามอยู่วะ
มีดมาแซ่บเบิ่ง เว้ยขี้ม่วน
<laughs>
บ่มีนี่เลยมีแต่ขี้ม่วนล้วนๆเลย
เกสรนะครับ
หึ
เอาสั้นเนาะเอานอกก่อนที่มันมีสั้นหน่อยเออ
อ๋อมันมันมีหยัง
โอ้ย มีแต่เกสรครับ
หัวหน้ามันอยู่ไส
หนามบ่มี ถ้าบ่มีเขาก็บ่ต้องเอาหรอกลุงสันสิเอาไปหยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขาดเลย มันมันใหญ่ปานใด
แต่ว่าคันคือห้างนั้นมันมีข้างในเพิ่นได้ล่ะ
อืมมันก็มีอยู่ทางในพู้นล่ะหม้องหัวเทิงมันนี่เด้มีอยู่ตั่วมันหนักอยู่
นักพี่ม่วน
บ่แล้วมันตัวมันปิดโอ้ขี้ม่วน
<laughs>
อืม นี่
เออเอาเอามาเอาตังค์มาใส่
ทางซ้าย
ว่าน้ำหวานสิอยู่เทิงอิหยัง
ขุดไหม ไม่ไม่จะเอาออกบ่ได้น้ำมันอยู่เทิงๆแล้วเนาะ มันบ่ถึงมันได้มันบ่ปาด
อืม โอ้อยู่เทิงพุ่น สูงสูงพุ่น
เออ
นี่น้ำหวานน้ำหวานเด้อ
อยู่เทิง นี่ดิ
โอ้โห
มันปิดไว้นี่แม่นเบิดเลยนี่
โอ้ครับช้ำครับช้ำ ดูครับ เอาแซ่ไหมลุงสิทธิ์ คนเอาโบเบิร์ดเลยนี่
เฮ็ดเถอะ
เทิง
คนเอาโบเบิร์ดเลยนี่
ครับผม
ติดอยู่เทิง
เอาเอาเอาถังยังบ่กินคงซะ
สรุปมีอยู่นะครับเบาๆด้วยงัดเอา
น่ะ
เอ้ยพี่
เห็นบ่
นี่เอาตัวนี้ออกนี่งัดงัดลงเลยงัดลงเอา สรุปมีนะครับนึกว่าจะไม่มีนะครับ เออ ทางนี้ลุงสิทธิ์
ละมุมนั่นละลวดเออ ยับออก
ของทางปืน
เบาเบา ซับทั้งลุมที่แน่กูบอกว่าซับทั้งลุม
ทิ้งแล้วทิ้งแล้วทิ้งแล้ว
ซับทางเลยสิเว้ย มัน
พอแล้วพอแล้ว
เอา
เอาทางมาไป
ทำไว้ทำไว้
โอ้ยมือ
นี่เอาตัวเดียวกัน
มือบายขี้ดินบาด
เอาถุงมือใส่เนี่ยถุงมือ แสะในดีมันออกเวอร์ได้มันมันแตก โอ้ดูครับนี่คือ ที่เห็นปิดตานี่น้ำผึ้งหมดเลยนะครับ
บาด มันแง่ทั่วว่าน่ะเพิ่ง
โอ้โหครับดูความฉ่ำครับ
โอ้น่ะน้ำมันเฮาบายมัน
เออหน้ามันว่ะ อืม
บายถึงน้ำมันที่
ดูครับ โอ้โห
ก็หนีไปยังไงติด ไว้น้ำพัว
โอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอด
อืม
เบิดไว้แต่ว่า บ่หลายซ้ำห้างนั่นเนาะ โอ้โหครับ
นี่ตัว
บ่หันไปทางเดียวกัน
ขี้ดินบ่นั่น
บ่บ่บ่
หันไปทางเดียวกันน้ำ
จังซี่
โอ้โห
ต้นโกนไง
จำครับจำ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 
คือมัน
ดูครับ หมดแล้วหมดแล้วนะครับ ยังมีอีกโพรงหนึ่งนะครับก็วันนี้คงไม่ทันนะครับผม เดี๋ยวน่าจะเป็นวันหลังนะครับ ฉ่ำๆเลยครับผม โอเคครับผม วันนี้ก็คง จบแค่นี้นะครับเดี๋ยวอีกโพรงหนึ่งค่อยไปตีวันหลังนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปนะครับ สวัสดีครับ